ยาย
เออ
เนี่ยเดี๋ยวสิ
ก็ลงมาวัดบ่อย
มามาเปิดไว้เงิน
แม่ไปแล้วเราบ่มีลูกมีเต้าเราก็
มาเองมันเด้อ
โอ้ย
โอ้ยมัน
มาเองเลย เทวดามาถวายเนาะใหม่เนาะ
ใหม่บ่งามใหม่ที่เฮ็ด
โอ้ใหม่นี่อันนั้นเลยเหรอใหม่นี่ที่ต้วนใช่
บ่งามมันเป็นเรื่องงามงามมีหยัง
นั่นน้อง
มีพยาแบบใส่งาม
เดี๋ยว
อ่อนสอนอีสานมีสัมพันธ์บ่ลืมกันได้ไทยถามผู้จังใดร่ำรวยหรือไม่เงินคำจะไปอยู่ไหนก็ตามก็ต้องถามถึงกันเรื่อยมา
เอาไปเอาอยู่เอาไปเอาอยู่
ผมอยาก
เอาต้นนี้ดอกจังงาม
จากไป
แม่เบิ่งเนี่ยก็เบิ่ง มันเอามาบ่
ลูกอีสานให้บ่ลืมบ้านลืมนาป้าลุงเพื่อนฝูงลุงอาพ่อแม่คอยท่าตั้งตารอ
เสียแบบว่าไม่เสีย
เจ็ดเห็นตัวเอง
มีแม่
มายังใหม่ยังมาแน่
พ่อว่าพ่อจะพามาให้
ต้นนี้ไงนะต้นพึ่งบ่ได้ ต้นพึ่งบ่ได้
ฟังเสียงหัวกับยิ้มคือใจเต็มเกินร้อยเกินสั่งงานอีหยังกับบ่เคยได้ยาน บ่ขานไอ้บ่คานบ่คานกลัวยานแต่บ่มีนี่แหละเป็นจุดเด่นซุ่มเฮานี่แหละเป็นจุดเด่นซุ่มเฮาแม่นโศกแม่นเหงา เฮายัง ยิ้ม
กราบพร้อมกันสามเทื่อไป กราบ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
ฝากไว้ ทั้งวัดทั้งบ้าน ทั้งบ้านเฮาก็หาเข้าบ้านเข้าเรือนของเฮาแต่ว่าทั้งวัดทั้งว่าเฮาก็ช่วยกันรักษา วัดมันบ่แม่นของผู้ใดผู้หนึ่งจังซี่นะ พระที่มานั่งอยู่นี่ก็มาเฝ้าไว้ให้จังซี่นะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็มาเฝ้าคือกันจังซี่นะ เพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งพุทธศาสนาของเฮาการศาสนาพุทธของเฮาบ่ยังนี่มันก็วุ่นวายคือกันเฮาที่ไปเบิ่งศาสนาอื่นเขาก็วุ่นวายจังซั่นนะ ศาสนาพุทธนี่สอนให้สงบสอนให้รู้จักอภัยสอนให้รู้จักมีกตัญญูจังซั่นนะรู้จักตอบแทนบุญคุณจังซี่นะ เฮามาทำบุญนี่ก็เพื่อที่จะ <coughs> ตอบแทน บุญคุณพุทธศาสนาคือกัน เอามาบำรุงไว้ซึ่งพุทธศาสนาจังซี่นะถึงแม้ว่าเล็กนิดๆน้อยๆก็ สามารถที่จะ บำรุงได้พัฒนาได้จังซี่นะช่วยกันรักษาเอา ลูกหลานเฮาเกิดขึ้นมาก็แนะนำเขาให้รู้จักเขาวัดเขาว่าจังซี่ก็ถือว่าเป็นการ รักษาไว้ซึ่งสิ่งที่ดีงามจังซี่นะเป็นมงคลของชีวิต เป็นมงคลการได้ฟังในสิ่งที่ดี การได้ฟังในสิ่งที่ดีก็ถือว่าเป็นกุศลจังซี่นะเป็นกุศลเป็นความฉลาดจังซี่นะ พุทธศาสนาเพิ่นสอนให้คนเฮาฉลาดบ่ได้สอนให้คนเฮางมงายมีเหตุมีผลจังซี่นะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิงจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพรัง
อาจารย์ผู้ขาปากได้ หามาทิ้งมันผ่านไป
กันเบิดปีนี่แหละ
เอาอนุญาตว่า
ลองกันอยู่นี่ล่ะ
ว่าคนเอามาหลอกไปว่า เดี๋ยว
ธรรมดา โอ้ย มันจะพูดอย่างนี้
ใบเก้าใบหนึ่ง
ตักใส่ขันแล้วก็หมดเนี่ย
มาบ้านมาที่บ้านเพื่อนมาเอารับน้ำมนต์คนจังหน่อย
เอาว่า
จะพึ่งไปพึ่งไป
เอาว่าใกล้ๆ
ไปยังไงก่อน
ให้แม่ใหญ่เพิ่นบาท
มารับมารับมารับ
มีเงินด้วยแม่ใหญ่เด้อ อยู่จักคนละ
สาดไปตั้งคุณเลย
100ปี 200ปี
โอ้อะไรเนาะ
เอา
ไอ้ที่สบายอะไรเพื่อนที่บ้าน ถวายเอาวันโยมหัวที่บ้านโยมหัว บ้านข้าบ้านโยม เอาโยมหัวบ้านเนี่ย เย็นเย็นเย็น
เอา
เงินหลายไปเลยล่ะ